อันนั้นได้แล้วเหรอ เฮ้ยมาก่อน ไปรุ่นเอากี่ขีดดี ไปเปลือยใหม่ๆครับเลือกครับจอดจงได้เลย อันนี้ของหนุ่มนี่นะ105 บาท100เดียวไอ้หนุ่มอันนี้แฟนคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คนเดิมเหรออ๋อไม่ใช่ไง โอ้
เรียบร้อยพี่ไม่ได้มาซื้อแล้ว
งงอะดินึกว่าแฟนคนไหนเลือกได้เลยนะหนู ร้านนี้นะครับถ้าไม่มีผัวบอกกับพี่โดยตรงเลยนะพี่ได้รู้นะได้ลดถูก ฮะเฮ้ยดีเฮ้ยเอ็งจะเอางั้นจริงเหรอ อันนี้ราคา105 บาทลดแล้วนะครับเหลือ100เดียวนะ ไปเปลือยใหม่ๆเลยจ้ะ ขีดละ30 บาทหั่นฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้มเลย เฮ้ยวันนั้นคนนี้อยู่วะ คนนี้เหรอ
เปลี่ยนสีผมพี่เปลี่ยนสีผม
เปลี่ยนสีผมอ๋อเปลี่ยนสีผมมาไม่คุ้นนะดิแล้วนึกว่าได้เมียใหม่ น้ำต้มปรุงยังไงดี โอเค หลายเรียกแวะคีบได้นะจ๊ะต้มในวัวจับไปเปลือยใหม่ๆเลย เซตนี้105 บาทเอา100เดียวน้ำต้มปรุงผงแยกเนื้อแยกน้ำครับ โอ้ยวัยรุ่นกูมึงดูดิ ดูวัยรุ่นอเมริกันก่อนเฮ้ย คนไหนอ่ะ คนไหนโสดเนี่ย เอา100เดียวขอบคุณครับ พอดีเลย เดี๋ยวพี่ได้เอาไปทำเมียอีกคนนึง ไอ้หนุ่มเอากี่ขีดใครส่งมาเลย
50 บาทครับ
อันนี้ไอ้หนุ่มเอา50 บาทไอ้หนุ่มต้มอะไรดี
ต้มขวด
ต้มขวด สวยแล้วมันจะเป็นขวดวะเฮ้ย ราคาเห็นป่ะ เอา40 บาท47เอา40เอาให้ถึง50เอาอะไรเพิ่มดีไอ้หนุ่ม เนื้อไหมเนื้อเปื่อย ปาดเนื้อเปื่อยมาหน่อยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจ๊พี่ใจดี ไม่ยิ้มว่ะ เฮ้ยไม่ยิ้มว่ะแถมให้หน่อยสิ เดี๋ยวพี่แถมเดียวไปอีกอันนี้53ปึ๊บเฮ้ย50 บาท
โอนนะครับ
เฮ้ยโอนได้เลยสแกนได้เลยนะไอ้หนุ่มอันนี้มาชุดนี้ชุดเดียวเลยใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวทีละอันทีละอันเดี๋ยวงง ไอ้หนุ่มเอาต้มอะไรดี ต้มขมแน่นะเฮ้ย แยกเนื้อแยกน้ำเนาะโอเค แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เอาไปกินกันกี่คนเนี่ย อันนี้เอา50พี่แถมไป60กว่า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เด้งที่หมายเลย
อยู่กับพี่ที่สะดวกนะครับ
เอออยู่กับพี่นี่พี่สะดวกเลยนะไอ้หนุ่ม อยากไหมล่ะไม่ต้องเบ่ง
บอกว่าลำใส่แน่หรอเนี่ย
นี่ <laughs> นะอันนี้ปรุงไงเนี่ย ไอ้หนุ่มปรุงไงดี ปรุงขมเฮ้ยเอาเลเวลอะไร เลเวล8ซุปเปอร์ขมนะเฮ้ย
ซุปเปอร์โค้ง
แวะเรียกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะต้มในวัวจากไปเปื่อยเลย อันนี้เอา50 บาทจาก 60กว่าบาทแล้วก็พอจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วไปรอหน้ารถนะไอ้หนุ่ม
โอนถุงนี้นะ
ไปรอหน้ารถแป๊บเดียว เนาะนั่งอ่อยรอเลยนะ โอเคโอนนะ50 บาทเรียบร้อย
50 บาท
อันนี้50 บาทไอ้หนุ่มดูราคาก่อนนะ เอ็นแก้วกับปอด เห็นป่ะ50 บาท71เอา50เฮ้ยเองเอาปอด อย่างเดียวเลยเหรอปอดกับเอ็นอย่างเดียวเลยเหรอไม่เอาอื่นด้วยเหรอ เอาแค่นี้นะ เอาจริงนะ เฮ้ย โอเคตามคำขอแต่คิดแค่50 บาทนะเว้ยเฮ้ยลดได้แล้วนะ เฮ้ยเป็นไงบ้างเมื่อวานนี้วันวาเลนไทน์พวกเอง ได้ไปเปิดบริสุทธิ์หรือยัง เรียบร้อย พวกเองเปิดบริสุทธิ์แล้วใช่ไหมดีมากทำการบ้านได้ดีมากคุณครูจะสอนให้ มีไอดอลเป็นอะไร อาจารย์คนแรกมึงเองชื่ออาจารย์อะไร
อาจารย์โต
ฮะ มันดีนะไปตอบว่าช่างแอร์ตำนานนะเฮ้ย น้ำต้มอันนี้ถุงนี้ปรุงน้ำไง
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บนะเปรี้ยวนะไอ้หนุ่ม ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มะนาวหนึ่ง อ่ะปรุงเรียบร้อยแล้วเจ๊
20 บาท
ต้มแซ่บ ถุงเซตนี้70 บาท พี่เอา50 บาท ทานให้อร่อยนะครับ กินเสร็จแล้วอย่าลืมมาเจอพี่หน้ารถนะ เข้าใจว่าเดี๋ยวพี่มีหนมให้กินอันแน่ ไอเด็กนี่มันสู้